ไหมครับ ที่ทุกคนนะครับโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียว แต่ได้ทุกสิ่งทั้งรายได้และสุขภาพ ดีไหมครับ
ความหวังและความฝันของเราจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าขาดความมุ่งมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เราทำและสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ความเชื่อค่ะ
สาลีคนเมืองแพร่ ที่แน่ๆ เน้นสร้างทีมจ้า
อยากจะบอกทุกๆคนว่า วันนี้คุณยังกระโดดไม่ได้ก็จริง แต่คุณต้องตั้งใจที่จะสร้างฝั่ง MGM เนี่ยให้มันใกล้เคียงกับที่คุณจะกระโดดได้
ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ ครับผม
การที่เราได้มาเจอพี่น้องกันนานๆครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการทำงาน จากวันนี้แล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนค่ะเป็นต้นแบบของความสำเร็จออกไปค่ะนำทีมของคุณให้สำเร็จไปด้วยกันอย่าสำเร็จคนเดียวนี่คือ MGM ศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ
วันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จกับระบบ MGM สิ่งที่คุณทุกคนต้องมีคือทีมเวิร์ค ถ้าเกิดว่าเรายังหาทีมเวิร์คของเราไม่เจอ หาต่อไปค่ะ สักวันหนึ่งคุณจะเจอทีมเวิร์คของคุณเอง ขอแค่คุณไม่หยุด คุณจะมองดูเราโต หรือคุณอยากจะเติบโตไปพร้อมกับเรา คุณเลือกเองได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเติบโตแบบไร้ขีดไปด้วยกันนะคะ
เพราะวันนี้เนี่ยนะ ผมคนเดียวทำไม่ได้หรอก ที่จะมีสาขา 48 ที่ทั่วประเทศ ที่มีสมาชิก 500,000 กว่าคน มันต้องผ่านจากพวกคุณช่วยกันหา เราต้องไปด้วยกันนะ